เผลอแวบเดียวก็เข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้ว ความสนุกสนานหรรษายังคงรอท่านอยู่ ทุกพฤหัสบดีราตรีนี้ช่องเจ็ดสีมีคุณมีเรา และผู้ชายที่ชื่อวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศ
ก็เป็นช่วงของสารพันโชว์แน่นอนว่าในประเทศไทยเรามีนักร้องยอดเยี่ยมหลายท่านด้วยกัน แต่ว่ามีนักร้องอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งก็เป็นนักร้องยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย ประจำปีพุทธศักราช 2521 นะครับผ่านมาแล้วหลายปี แต่จนปัจจุบันนี้ชื่อเสียงของเธอก็ยังคงดังคับฟ้า ขอเชิญท่านพบกับคุณนันทิดาแก้วบัวสายครับ ขอบคุณมากครับ ก็คุณว่าคงจะมาคุ้นกันเป็นอย่างดีกับ 22 นอนนะฮะเห็นกันอยู่เหมือนกันนะฮะเป็นไงครับในช่วงที่ก่อนที่เราจะคุยอะไรกันเนี่ยผมอยากจะให้ท่านชมวิดีโอ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อฮะ ปกติกลุ่มนี้ฮะ
ตามองเห็นบ่า
เอาลงก็ได้ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะว้า
นี่
วว้าว
คุณประชาแก้วบัวสายและคุณนันทิดาแก้วบัวสายครับในอีกสักครู่ เวทศิลาผมขอขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับเกียรติที่ให้สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับสักครู่เดียวครับ เชิญครับโอ้โหยังเท่เหมือนเดิมครับ <laughs> คุณวิญโยขอบคุณมากนะฮะที่ให้เกียรติรายการ อีกสักครู่เราจะกลับมาเพื่อจะ พูดถึงภาพเหล่านั้น พูดถึงชีวิตของพีททองเจือในต่างประเทศเราจะปิดเบรกในช่วงนี้ด้วยภาพของพีททองเจือบางภาพณ นิวยอร์กและซานฟรานซิสโกอีกสักครู่เราจะกลับมาพบกับชีวิตของพีททองเจือในต่างประเทศครับ 14 ปีแล้วครับ นี่คือช่วงบุคคลวันนี้เรากำลังสนทนาอยู่กับส่วนหนึ่งของครอบครัวทองเจือคุณพิญโยทองเจือและคุณพีททองเจือพระเอกรูปหล่อ ในแวดวงภาพยนตร์ไทยซึ่งเพิ่งจะกลับมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองปรากฏว่ากำลังจะหยิบอะไรขึ้นมาแต่ว่าทาง ทั้งสองคนนะฮะบอกในรายการนี้และนี่ก็คือครอบครัวทองเจือครับคุณพิญโยคุณพีทและคุณน้องทองเจือครับขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการสี่ทุ่มสแควร์สำหรับ รายการเรารู้สึกถือเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนี่คือชีวิตที่น่าสนใจในครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นครอบครัวนี้เราพักตรงนี้สักครู่หนึ่งครับกลับมาพบกันในรายการสี่ทุ่มสแควร์ต่อครับเชิญครับ
หายไปไหน
คุยอยู่ดี
แล้วเจ๊หายไปไหนล่ะ
ๆอย่างนี้เดินออกไปเมื่อกี้ไง เขาให้เราอยู่เฉยๆแบบอยู่นิ่งไงเพื่อเป็นการตัดต่อเข้าใจไหมล่ะแล้วก็หายตัวไปไงโอ้โห เข้าใจหน่อยเข้าใจป่ะเขาแกล้งหลอกเรา
เรายังสัญจรไปเรื่อยๆแต่ตรงนี้เราสัญจรด้วยฉากไปก่อนนะครับเป็นช่วงที่2ของ
ครับ
Variety 4ทุ่มสแควร์ครบรอบ4 ปี 7 เดือนอาทิตย์ที่ 2
เอาอีกแล้วย้ำอีกแล้ว
แต่
เก่งเก่งเก่งคล่องละคล่องละ
เรานะครับ
ค่ะ
เราจะไปพักตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูซิว่าเราจะบล็อกไปอยู่ที่ไหนบ้าง
อ่า
ไม่แน่เหมือนกันนะฮะ
ไม่แน่เราก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาจะชแวบเราไปตรงไหนเราก็ชแวบไปตรงนั้น
มี ชวาบ
จะแวบ
ครับเนี่ย
น่ะนะ
ไปด้วย
งานนี้มีลุ้นอย่าเพิ่งบิดไปไหนนะครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
จากทีมงาน
ทีมงานไหนฮะ
เดี๋ยวบอกกันแล้วกันทีมงานไหนก็ไม่ทราบ พักตรงนี้สักครู่22เราเชิญครับ เรากำลังนั่งสนทนาอยู่กับคู่มั่นในรอบเดือนหรืออาจจะเป็นรอบปีก็ได้แต่ว่าจะมีพิธีแต่งอีกนะฮะในช่วงระยะเวลา ขอให้สมหวังครับคุณตัวและคุณเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ เราจะพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนั่นคือตำนานรักที่คิดว่าคงจะทุกคนคงจะเห็นด้วยกับผมว่าทั้งคู่นั้นเหมาะสมกันเหลือเกินเราไปชมข่าวดึกพักดึกเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณดวงตาตุงเข้ามานีสักครู่เดียวครับเชิญห้องข่าว